เอาวันนี้นะคะ เรามาตอนเช้าออกเกือบสายแล้วนะคะ วันนี้เรานะคะ มาดูบรรยากาศค่ะ ที่บริเวณบ้านทุ่ง วันนี้อากาศหนาวมากแล้วก็เย็นนะคะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ เสียงลมค่ะ ลมรุนแรงมากเลยจริงๆนะคะ ดูนะคะ ใบไม้ พริ้วไหวนะคะ ลมแรงมากจริงๆเลยค่ะ ดูนะคะ อากาศแล้วก็ลมแรงมากจริงๆเลยค่ะ เสียงลมนะคะ นี่เสียงลมวูวูนะคะ อากาศวันนี้ ทั้งเย็นหนาวนะคะ ขนาดสายแล้วตอนนี้นะคะ8 โมงกว่าแล้ว แต่ว่า บรรยากาศนะคะ หนาวเย็นมากเลยค่ะ วันนี้จริงๆแล้วชุดนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาไลฟ์นะคะเนื่องจากว่า กับข้าวแล้วก็ กับข้าวนี้ก็ขนมมาส่งคุณยายนะคะ แล้วก็เลยแวะมา ก็เลยใส่ชุดนี้มานะคะหนาวมากเลยค่ะแต่อยากให้เห็นบรรยากาศนะคะ ดูสิคะ ลม รุนแรงมากจริงๆค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ ใบไม้พลิ้วมากเลยค่ะ ดูนะคะ พลิ้วไหวมากเลยค่ะใบไม้ดูนะคะ เห็นไหมคะ อากาศแล้วก็ลม เย็นมากจริงค่ะเมื่อเช้านี้ 17 องศานะคะ หนาวมากเลยค่ะ ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ชมบรรยากาศ แต่ก็เย็นสบายไม่ร้อน แต่ก็แอบหนาวนะคะ ดูนะคะลมแรงมากจริงค่ะ